ห้า คำพูดที่ต้องบอกตัวเองในวันที่อยากลาออก สำหรับใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยอยากลาออกนะคะ เหนื่อยมากหมดแรงสุดๆนะ ไม่อยากแบบไปทำงานไม่อยากเจอใครอะไรอย่างเงี้ยแบบอดทนมานานแล้ว <laughs> ลองหยุดก่อน แล้วฟัง ห้า คำพูดนี้ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้บอกกับตัวเองนะ ว่า หนึ่ง ฉันไม่ได้ล้มเหลว แต่ฉันแค่เหนื่อย สอง งานนี้อาจไม่ใช่ที่สุด แต่มันก็ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ สาม ฉันยังมีคุณค่าแม้วันนี้จะไม่มีใครชม สี่ พรุ่งนี้อาจดีกว่านี้ก็ได้ ถ้าฉันยังให้โอกาสมัน ห้า การพักไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ สุดท้ายอยากฝากไว้ว่าการอยากลาออกไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่ก่อนตัดสินใจอย่าลืมกอดหัวใจตัวเองก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราลาออกด้วยความไม่รักตัวเอง หรือว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ที่มันทำร้ายเราอะค่ะ หรือให้คนอื่นมาทำร้ายเราอะก็อยากจะให้โอบกอดตัวเองไว้ในทุกสถานการณ์ สุดท้ายแล้ว ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเรา ถ้าเราพยายามเต็มที่แล้วก็แค่ยอมรับมันค่ะ